ดอกพอดีแกงเลย แต่ว่าออกบ่หลายเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันเสาร์วันที่สองท่านว่าหกหกจ้ะพี่น้อง เขาปลาคือเก่าจ้ะ นี่เอาเบิ่งคอนเฮ็ดพี่น้อง เขาปลาหน้าจุรวยคือเก่าจ้ะผู้พระลานสูงอำเภอหน้าจุรวยจังหวัดอุบลนะจ้ะ มาซ่อมเบิ่งคอนเฮ็ดอีกแล้วพี่น้องนี่ ออกตุ่มแล้วพี่น้องออกแล้วออกแล้วแต่ว่าอย่าก่อนเก็บไว้เลยเลยนี่เพราะว่า มันพอแกงได้อยู่เนาะ
แมน
เอาดอกแรกแหกหมานคอนแรกแหกหมาน ให้มันหมานเด้อเดี๋ยวพอแกงเด้อ หวดสองเริ่มเลยเด้อพี่น้องหวดสองเริ่มแล้ว เอาไว้บ่ยังนี่คนมาเก็บเอาเบิดไอ้นี่พี่น้องซ้ำนี่ คอนนี่คนหูหลายนะ
เออหูไงเขาเก็บเอา
โอ้ยพี่น้อง เด้อทางเขาป่าบ้านนี่ หมอกลงคักฝนก็ตกบ้านนี่ ฝนตกแบบแห้งเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ ตกเบิดคืนเอาโลด เฮ็ดสิออกอีกแล้วบ้านนี่ คุณ มีแต่หมอกเลย
กำลังสวยงามเนาะ
หมอก หมอกหลายแห้งอุ้ย เฮ็ดบดแล้วสิออกคักบ้านนี่ งวดนี่ งวดสองนี่ อ่ารอส้มเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นเห็ดกระด้างอยู่เด้นี่นี่ มันถือฝนเด้นี่มันอันนี้เนาะมันเริ่มแห้งแล้วนี่นะ มันเริ่มแห้งเก็บไปไหวพี่น้อง ทุบได้คือเก่า
เก็บไปตากแดด
เสียดายมัน ติดตากแดดไว้ เห็ดอ่อนก็สิเริ่มมีเลย เห็ดบางหันนี่ล่ะ เห็ดงวนแรก
นี่บอกทั้งหมด
พอเก็บมาแล้ว
นั่นที่ดอกนึงก็บอก
อ๋อมันอันนี้ว่างอ่ะ ดอกนี้พอเก็บอยู่พี่น้อง ถ้ารอเลื่อนไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องมันสิออกขึ้นหลายกว่าเก่าบ่ อาจจะเป็นดอกทวนก็ได้ บีบมันไต่คอนพี่ตัวนี้ เฮ้ยกำลังเริ่มออก บ่ได้แกงบ่ อุ้ยดอกหนาอยู่ได้นี่ ดอกแค่ว่าเพิ่นยังขอน โอ้ดอกแค่คือหลายแท้เก็บเอา เก็บไปลวกไปมกใส่อัน นี่นี่ดอกไม่ไหม้มันนี่ โอ้ หลายแฮะ โอ้ยตัวใหญ่เลยนี่ ดอกแค่ เอาไปมกใส่กบพี่น้อง ฟักมกแล้วก็ยัดใส่ในนี้หนึ่ง หาดอกใหม่ๆมันนี่ดิ น้ำมันรวมมีใหม่ ไปมุกสิกบ ออกมาคุณเป็นแดงๆดูออกลายแฮะ โดนลายแฮะ เห็ดบดกับดอกพันใหญ่อยู่พี่น้อง แต่ว่าออกกับบ่ทันหลายดอก ดิ
โอ้ยใหม่ๆเลย
ดอกแค่อะเออดอกแค่ยังดอกแค่เอา
แค่พอย
แค่ฝอยดอก แค่เอา เป็นมกใส่กบ กบหน้ามันมันหน้าหยามนี่เนาะ ผักมกยัดใจก่อนนี่ เสียบได้พี่น้องเลยในมาขมอำ ยำกินเลย ขมอำลำเลย นี่บดก็ออกอยู่พี่น้องออกบ่หลาย กระดอกว่านใหญ่นะอย่างยังเป็นจียังเป็นปากปีงอยู่ โอ้ยมันไหนก็ห้าว่าสันนี่บ่มี มานี่เต็มกระตาเลย
โอ้
พ่อหลายละเต็มกระตา
เต็มตาเลย
โอ้ย
ดอก ลูกใหม่ๆ
อะไรก็เลาะตะปาพี่น้องเอ้ยหาเก็บผักเก็บหญ้าเท่านั้นละ บ่ได้เฮ็ด ที่มาหามึงเฮ็ดดินอยู่ดอกค่ะมันมี เฮ็ดกอก็ต้องบามือได้พี่น้องบ่บามือก็บ่มีได้เฮ็ดใหญ่บ่ทัน อืม ฝนตกแบบแห้งสิเฮ็ดออกสิออกอีกอยู่บ่ ออกอีกไข่อยู่ ตกแบบแห้งนี่พี่น้องคืนนี้ มาพอค้อนเฮ็ดกระด้างมันพี่น้อง เก็บเอาไปตากแดดไว้ มันถือฝนมาจากมันอ่อน ค้อนนี่คือว่ามีตุ่ม มีตุ่มเนาะ มีตุ่มแตกไหมวะ
ตากแดดไว้ซุป
ยามนั้นบ่มี เสียคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย สีกระด่างก็ได้ สีมันแห้งแล้วล่ะเนาะแม่เบิ่ง มันถือฝนเมื่อคืนมันก็เลยอ่อนนะพี่น้อง ปาดท่าตากแดดไว้
ผมมีผู้มาเก็บมัน
เนาะ
อยู่ใกล้ๆคนก็บ่มีผู้มาเก็บ
เขาบอกหูว่าคนนี่ ไอ้ก่อนกูวันนี้มาเก็บเพราะว่าว่ามีคนอยู่ไกลทางคนสิเก็บ คนนั้นบ่เก็บหัน เท่าที่ไม่ซื้อ เด้อ
หมูแดง เอ้ย
ดอกนาเนาะ ออกจากงวดก่อน งวดนี้กำลังเริ่มพี่น้อง แต่ว่าหันฝนตกมาอีกก็ยานยานหยบอยู่ ตกมาอีกเมื่อแรงยานเฮ็ดหยบ น้ำบ่ตกนี้ถ้ามีหลุ่นนะพี่น้อง มื้ออื่น โอ้ยเห็นมีซอแซเนี่ยล่ะ
จะได้เด้ มาเพาะตอน เก็บไปเก็บมาสิเต็มกระตาเลย
เก็บออกให้มันเกิดใหม่เนาะ ไปไว้สะซุป ปาดขาตากแดดไว้
ออกมันสิได้มาเบิ่งแล้วมัน
คนเขาบอกหูบ่ก่อน นึกว่าคนเขาหู
อืมเมดบาด พู เต็มกระตาเลยนี่
เต็มตาหน่อย
เฮ็ดกระด้างเต็มกระตาไว้แล้วไป
ไปยัง
เอ้าพออีกแล้วบาด
ต่อมันได้นี่ต่อต่อค้อนตัวหนังหันนี่ละ
เก็บทั้งปลาย ทั้งปลาทั้งเงาก็มาเก็บในตอบาด
ฝนมาถึกเนาะตัวนี้เนาะ มันอันนี้ใบ มันเริ่มที่เขาเป็นแหงละ ลูกตอนนี้ดอกใหญ่แล้วเนาะ ดอกพอดีแกงเลย แต่ว่าออกบ่หลายเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนถึกเนี่ย ถ้ารอเบิ่งมืออื่นเฮ้อต่อไปเรื่อยๆล่ะมันสิแตกขึ้นหลายบ่ เดี๋ยวนี้ออกบ่ทันได้หลาย พี่ ดอกงามอยู่นี่ มันออกบ่หลาย ใส่นี่บ่ หมดละ ออกหน่อยแค่เนาะ
นะเก็บไปเรื่อย เฮ็ดกระด้าง โอ้สุกงามอยู่เด้นี่
ถือฝนเนาะ
ตัวนี้มันถือฝนนะทอง หลัง
ของมันยังดีอยู่เนี่ย
หลังมันยังงาม งามอยู่
ไปพึ่งแดดไว้
ไป อู้ดอกนี่
เก็บไปไว้ยามมันบ่
พูน โอ้ย
เป็นหลังอันนี้เนี่ยหลังเขียวเลยนั่น
งาม หลังเขียว
อันหลังอันนี้มันสีดำกว่านี้ อันหลังกระด่าง กระด่างก็เอาโลด
โอ้ พูดไป
อันฝนบ่ตกอากาศหนาวเนาะมันสิออกเนาะ
ออกแล้ว
มันสิออกขึ้นเรื่อยๆดอกพี่น้องมันก็กำลัง มีกีมีหยังมันอยู่มันหันบ่ทันหลาย
แต่ฝน
อันเฮ็ดบ่บ่ออกก็สิแม่นเฮ็ด ดินแล้วสิออก
ซุปได้สบาย
สากกระเบือทุบบ่ ทุบอ่อนๆแล้วก็ฟัก ทุบใส่อันนี้ง่า
อืมเบิดบาน สิเต็มเต็มตาเลยบานพี่น้องเอ้ย อือ พูด
เฮ็ดอ่อนก็สิได้เกลี้ยงหน่อยหนึงเลยเนาะ พี่น้องมาสรุปยอดเฮ็ดจ้ะ ทั้งเทิงเฮ็ดอ่อนได้พี่น้องนี่บ่แม่นว่าเต็มกระตาด้วยจ้ะตั้งแต่เป็นเฮ็ดซุปเนาะจ้ะ ตั้งแต่เป็นเฮ็ดซุปเป็นเฮ็ดกระด้างเนาะจ้ะ ตัวนี้ก็เป็นดอกแค่พญาคอนแล้วเก็บกับทั้งไตก็เป็นเฮ็ดซุปคือกันจ้ะ เอาก็ถือว่า ได้อีดอกพี่น้องได้เฮ็ดซุปแหน่เฮ็ดแกงกับแกงหน่อยนึงเนาะจ้ะ เฮ็ดมันบ่อันท่านออกหลายพี่น้องมันใหญ่แต่ว่าก็ก็มีแน่อยู่แต่ว่าบ่หลายเนาะจ้ะก็ถ้าถารอเบิ่งมือสองมือแล้วพี่น้องคันฝนบ่ตกมันก็สิ แตกขึ้นเรื่อยๆบ่จัก เพราะว่า คันฝนตกมาอีกคือมันสิยุบเลยนะพี่น้อง มันสิบ่ออก ให้มันอากาศหนาวแล้วก็ฝนบ่ตก เคลื่อนฝนตกแห้งนะ เอากะทารุ่นไปเรื่อยๆเด้อจ้ะพี่น้องว่ามันสิ ออกขึ้นเรื่อยๆบ่หันฝนตกมาอีกก็สิยุบบ่จัก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ